เคยเป็นกันไหมครับ ไอ้คำว่าวินัยทางการเงินเนี่ย โอ้โห ฟังดูเหมือนง่ายนะ แต่เอาเข้าจริงทำยากมาก เราได้ยินกันมาตลอดเลยใช่ไหมครับ ต้องมีวินัยนะ ต้องออมก่อนใช้นะ ต้องลงทุนสม่ำเสมอ แต่พอมาดูชีวิตจริง มันไม่เป็นแบบนั้นน่ะสิครับ คำพูดนี้ผมว่ามันสะท้อนความจริงได้ดีมากๆเลยนะ คือคำแนะนำเรื่องวินัยที่มันเป็นสูตรสำเร็จรูปเนี่ย ส่วนใหญ่มันมักจะไม่ค่อยเข้ากับชีวิตจริงของคนเราสักเท่าไหร่เลย ในบทวิเคราะห์นี้ เราจะมาลองหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ เราจะลองเปลี่ยนมุมมองจากเรื่องวินัย ที่มันดูเข้มงวด แข็งทื่อ ไปสู่แนวทางที่มันยืดหยุ่นกว่า แล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่า ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจธรรมชาติของตัวเราเองนี่แหละครับ โอเคครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยว่าทำไมไอเดียเรื่องวินัยแบบเดิมๆ ที่เราเคยได้ยินกันมาเนี่ย มันถึงกลายเป็นเหมือนกับดักที่ทำให้คนส่วนใหญ่ล้มเหลวกับการจัดการเงิน อ่ะ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ คือถ้าเป็นพนักงานประจำเนี่ย โอเค แผนหักเงินออมทุกเดือน มันก็อาจจะ work แต่ถ้าเป็นฟรีแลนซ์ล่ะ หรือเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่รายได้มันไม่แน่นอน จะให้ไปหักเงินเป๊ะๆวันไหนล่ะครับ จริงไหม หรือต่อให้มีเงินเดือนประจำนะ ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือน มันก็ไม่เท่ากันอยู่ดีครับ เดือนนี้อาจจะมีค่าซ่อมรถ เดือนหน้าอาจจะต้องพาคุณพ่อคุณแม่ไปหาหมอ พอเดือนนั้นเก็บเงินไม่ได้ปุ๊บ เป็นไงครับ ท้อเลย fail ไปเลย เนี่ยแหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมกฎที่มันแข็งทื่อเกินไป มันถึงใช้ไม่ได้กับชีวิตจริงของคนส่วนใหญ่ และนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เลย ก็คือเราจะเปลี่ยนจากการทำตามกฎที่มาจากข้างนอก มาเป็นการสร้างทักษะจากข้างในตัวเราแทน คำว่าการควบคุมตนเองหรือ self control เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องความอดทนอดกลั้นนะ แต่มันคือการรู้จักตัวเองให้ลึกซึ้งขึ้นไปอีก คือการทำความเข้าใจให้ได้ว่า อะไรคือความอยาก อะไรคือความกลัวที่ซ่อนอยู่ในใจเรา เพื่อที่เราจะได้ออกแบบวิธีการจัดการเงินที่มันใช่สำหรับเราจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไป ทีนี้พอมาดูตารางเปรียบเทียบในสไลด์นี้ ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ วินัยแบบเดิมๆเนี่ยมันจะแข็งแข็งทื่อๆ เป็นกฎที่คนอื่นตั้งให้เราทำตาม แต่การควบคุมตนเองเนี่ยมันยืดหยุ่นได้ แล้วมันก็มาจากความเข้าใจในตัวเราเอง มันเปลี่ยนจากสูตรสำเร็จที่พยายามจะใช้กับทุกคน ให้กลายเป็นแผนที่ที่ออกแบบมาเพื่อคนคนนั้นโดยเฉพาะเลย เอาละครับ มาดูกันที่วิธีแก้ปัญหาข้อแรกที่เป็นรูปธรรมกันเลย ซึ่งเรื่องนี้มีรากฐานมาจากการทำความเข้าใจจิตวิทยาของคนเราล้วนๆเลยครับ เคยสังเกตตัวเองไหมครับว่า เวลาเราเสียเงินไป 1,000 บาททำไมมันถึงเจ็บปวดกว่าตอนที่เราได้เงินมา 1,000 บาทเยอะเลย นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เรียกว่า loss aversion หรือถ้าแปลตรงๆก็คือ ความกลัวการสูญเสีย ไอ้ความรู้สึกนี้เนี่ยแหละครับ ที่ทำให้หลายคนไม่กล้าลงทุนเลย เพราะกลัวขาดทุน หรือบางคนก็กังวลกับการเก็บเงินมากเกินไปจนไม่มีความสุข ดังนั้นประเด็นสำคัญเลยก็คือ เราต้องจัดการกับความกลัวนี้ด้วยความรู้ครับ เลือกเครื่องมือทางการเงินที่เราเข้าใจและสบายใจกับมันจริง ๆ อย่างมีตัวอย่างของคนที่ไม่กล้าลงทุนในหุ้นหรือกองทุนเลยนะ เพราะรู้สึกว่ามันซับซ้อนเกินไป แต่เขาเลือกที่จะเริ่มเก็บออมด้วยการซื้อทองคำแทน เพราะมันจับต้องได้รู้สึกปลอดภัย พอสะสมไปเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่ง ความมั่นใจมันก็เพิ่มขึ้นเอง แล้วก็เริ่มเปิดใจเรียนรู้การลงทุนในรูปแบบอื่น ๆ ตามมาครับ มาดูกันต่อที่แรงขับเคลื่อนทางจิตวิทยาตัวที่ 2 กันบ้างครับ และวิธีรับมือกับมัน คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า สมองของคนเราเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้อยากได้รางวัลเดี๋ยวนี้ ตอนนี้เลย นี่คือเหตุผลว่าทำไมการกดซื้อของที่อยากได้ทันที มันถึงรู้สึกฟินกว่าการอดทนเก็บเงินเพื่อเป้าหมายใหญ่ในอีก 10 ปีข้างหน้ามากนัก อคติทางความคิดตรงนี้นี่แหละครับ ที่ทำให้การออมเงินระยะยาวเป็นเรื่องที่ท้าทายสุดๆ แทนที่เราจะไปฝืนธรรมชาติของตัวเองนะครับ เราลองเปลี่ยนมาใช้ประโยชน์จากมันดีกว่าไหม เปลี่ยนจากการตั้งเป้าหมายที่มันใหญ่แล้วก็ไกลตัวเกินไป มาเป็นการสร้างเป้าหมายเล็กๆ ระยะสั้นๆ ที่เราสามารถทำสำเร็จได้เร็วขึ้น อ่ะ นี่คือตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ ดู เช่น เก็บเงินให้ได้ 6,000 บาทภายใน 3 เดือน แล้วก็ซอยเป้าให้มันย่อยลงไปอีก อาจจะเริ่มจากเดือนแรก1,000เดือนที่ 2 2,000 เดือนที่ 3 3,000 พอเราทำได้สำเร็จนะ เราจะรู้สึกดีกับตัวเองมาก มันเหมือนได้ลิ้มรสชัยชนะเล็กๆ แล้วพอเราเห็นเงินก้อน 6,000 บาทนั้นอยู่ตรงหน้า กลไก loss aversion หรือความกลัวการสูญเสีย มันจะเริ่มทำงานทันทีเลยครับ เราจะรู้สึกเสียใจไม่อยากให้เงินก้อนนี้หายไป ซึ่งความรู้สึกนี้แหละ จะกลายเป็นแรงผลักดันให้เราเก็บออมต่อไปได้เอง โห การเปรียบเทียบนี้เห็นภาพชัดมากๆเลยครับ คนส่วนใหญ่ที่อยากเริ่มวิ่ง มักจะล้มเหลวเพราะอะไร เพราะตั้งเป้าไว้ไกลเกินไป ว่าจะไปวิ่งมาราธอน แต่ถ้าเราแค่ตั้งเป้าว่า วันนี้ขอแค่ใส่รองเท้า แล้วออกไปวิ่งให้ได้100 เมตรแรกก่อน ที่เหลือมันจะตามมาเองครับ การออมเงินก็เหมือนกันเลย เริ่มจากก้าวเล็กๆ ที่ทำได้จริงก่อน และมาถึงวิธีแก้ข้อสุดท้ายครับ เราจะมาจัดการกับปัจจัยภายนอกที่ทรงพลังมากๆ ที่ส่งผลต่อการใช้จ่ายของเรากัน ในโลกยุคนี้เนี่ยเราเหมือนถูกถล่มด้วยโฆษณา แล้วก็ภาพชีวิตดีๆของคนอื่นบนโซเชียลมีเดียอยู่ตลอดเวลาเลยใช่ไหมครับ พอชีวิตเรามันไม่มีโฟกัสที่ชัดเจนนะ เราจะอ่อนไหวกับแรงกระตุ้นพวกนี้ได้ง่ายมาก แล้วสุดท้ายก็ลงเอยด้วยการใช้จ่ายตามกระแสสังคมไปโดยไม่รู้ตัว วิธีแก้ที่เขาว่ากันว่ามีประสิทธิภาพมากเลย ก็คือการสร้างโฟกัสให้กับชีวิตของเราครับ ลองหางานอดิเรก หรือกิจกรรมอะไรก็ได้ที่เรารักจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารทำขนม วาดรูป หรือเล่นกีฬา พอเรามีอะไรให้จดจ่อแล้วเนี่ย จิตใจของเรามันจะยุ่งอยู่กับสิ่งนั้น จนไม่มีช่องว่างให้โฆษณา หรือกระแสสังคมเข้ามามีอิทธิพลกับเราได้ง่าย ๆ ครับ สไลด์นี้แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางความคิดที่มันทรงพลังมากๆเลยนะ คือตอนที่เราไม่มีโฟกัสเนี่ย เราจะถูกโฆษณาชี้เป้าได้ง่ายมากเลยว่า เอ๊ะ ขาเก้าอี้ที่บ้านไม่สวยนะ หรือทำให้เรารู้สึกว่าเรายังขาดของชิ้นนั้น ชิ้นนี้อยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าในหัวเรากำลังคิดอยู่ว่า เย็นนี้จะทำกับข้าวอะไรดี ไอ้เรื่องพวกนั้นมันจะกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลยครับ เพราะเรามีสิ่งที่สำคัญกว่าให้คิด ดังนั้นถ้าจะให้สรุปก็คือ การมีอิสระทางการเงินที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ได้มาจากการบังคับหรือจำกัดตัวเองอย่างเข้มงวดเลยนะครับ แต่มันมาจากการออกแบบระบบการเงินที่เข้ากับตัวตนของเราอย่างแท้จริงต่างหาก และนี่ก็คือพิมพ์เขียว 3 ข้อที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ครับ 1 คือ จัดการความกลัวด้วยการศึกษาหาความรู้ 2 คือ เอาชนะความใจร้อนด้วยการตั้งเป้าหมายเล็ก ๆ ให้เราได้รู้สึกถึงชัยชนะบ่อยๆ และ 3 คือ ลดแรงกดดันจากภายนอก ด้วยการสร้างโฟกัสให้กับชีวิต และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือ แล้วก้าวเล็กๆก้าวแรกที่จะนำไปสู่การควบคุมการเงิน ในแบบฉบับที่ใช่สำหรับแต่ละคนนั้น จะเป็นอะไรได้บ้างครับ